พิธีกรรมหมายถึงระเบียบแบบแผนหรือแบบอย่างที่พึงปฏิบัติในศาสนา มีข้อกำหนดเป็นขั้นตอนที่ต้องกระทำให้ถูกต้อง พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาแบ่งเป็น 3 ประเภทคือ 1. พิธีกรรมที่เกี่ยวกับวินัยสงฆ์ เช่น พิธีอุปสมบท บวชพระ พิธีบรรพชา บวชเณร พิธีทอดกฐิน พิธีทอดผ้าป่า 2. พิธีกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เช่น พิธีงานมงคล เช่น งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานครบรอบวันเกิด พิธีงานอวมงคล เช่น งานศพ งานทำบุญอัฐิ 3. พิธีกรรมที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา เช่น การทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน ประโยชน์ของการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา 1. ช่วยขัดเกลากิเลสในจิตใจ 2. เกิดความสามัคคี 3. เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชน 4. ทำนุบำรุงศาสนา 5. เกิดความสงบสุขในการดำเนินชีวิต